สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินก็นำแนวทางดีๆมาฝากนะคะ ย้ำเสมอว่าแอดมินทำไว้เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ วันนี้แอดมินก็เลยมีแนวทางของคุณเลิศนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านที่ไม่ทันในไลฟ์สดนะคะ ก็ตามนี้เลยจ้า3ตัวบนนะคะ เคยแตก3ตัวมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับคุณเลิศให้แอดมินมา3งวดปังทั้ง3งวดนะคะ งวดแรก แตก3ตัวเลยนะคะ แล้วก็แตก2ตัวตรงมา3งวดติดงวดนี้มีอะไรบ้างท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะ ตัวเลข ดงเลขเด่นอะไรอย่างเงี้ยชนใจตรงใจก็ลองเลือกดูนะคะ ว่ามีแนวทางไหนบ้าง ถ้าได้แล้วก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะสำหรับ3ตัวบนค่ะ สำหรับเลขเด่นนะคะ มาครบ3ตัวบนนะคะ ก็จะมี ตัวเลขดังนี้นะคะ1 2 6 7 8 1 2 6 7 8 5ตัวเองนะคะ ถ้าสมมุติมา3ตัวถือว่าลงทุนน้อยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ ลองเลือกมาให้แอดมินดูนิดนึงนะคะ ว่าท่านผู้ชมชอบแนวทาง3ตัวบนของคุณเลิศตัวไหนบ้างนะคะแอดมินก็อยากให้ทุกท่านแบบ ช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันคำนวณนะคะ ว่ามีตัวเลขตัวไหนที่ชนกันและตรงใจก็อยากให้ทุกท่านถูก3ตัวบนกันนะคะ ช่วยๆกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวปักพิกัดบนนะคะของคุณเลิศนะคะ100นะคะมี1กับ7นะคะ10บนมี1 8 6นะคะ หน่วยบนนะคะก็จะมี1 2 6 8นะคะทวนนะคะท่านผู้ชม100บนของคุณเลิศนะคะก็จะมี1กับ7นะคะ10บนมี1 8 6สำหรับหน่วยบนนะคะก็จะมี1 2 6 8นะคะท่านผู้ชมก็ลองจับดูว่า100ตรงใจไหม10ได้เลขอะไรหน่วยได้เลขอะไรแล้วลองมาชนกับของคุณเลิศดูนะคะเผื่อเราจะแตกกัน3ตัวตรงๆนะคะท่านผู้ชมสำหรับ2ตัวบนของคุณเลิศนะคะของเขาก็เข้ามา3งวดติดแตกตรงเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเพราะของเขาปักหลัก10หลักหน่วยหลักร้อยเรียบร้อยเลยนะคะ3งวดติดงวดนี้ขอให้แตกอีกเป็นงวดที่4นะคะก็บนนะคะเขาก็ให้แนวทางตามนี้นะคะ16 61 18 81 86 68 82 62 นะคะ ทวนนะคะท่านผู้ชม 2 ตัวบนตรงๆนะคะของคุณเลิศ 16 61 18 81 86 68 82 62 ตรงใจกันไหมเอ่ยนะคะสำหรับแนวทางบนนะคะ ก็ลองวิเคราะห์กับอาจารย์ท่านอื่นดูนะคะสำหรับแนวทางล่างนะคะ ก็มีให้ 5 ตัวนะคะท่านผู้ชมลองเอาไปวินกันดูนะคะ ก็มี 03 458 นะคะ 03 458 ท่านผู้ชมชอบตัวไหน 2 ตัวลองเลือกมาดูนะคะ งวดก่อนแตก 35 ตรงๆนะคะสำหรับแนวทางล่างตัวเจาะของคุณเลิศนะคะ งวดนี้ให้ 03 04 05 83 84 85 นะคะ งวดก่อนแตก 53 นะคะ เต็มๆนะคะ อาทวนนะคะสำหรับแนวทางล่างนะคะ 03 04 05 83 84 85 นะคะ ท่านผู้ชมตรงใจเลขไหนบ้างเอ่ยนะคะ ก็คุ้นๆนะคะว่า 04 ตรงกับแนวทางบนของพี่สมชายนะคะ ที่เขาเก็งไว้เมื่อคืนนะคะ ส่วน 03 รู้สึกว่าน่าจะมีตรงกับสูตรแอดมินนะคะสำหรับ 10 ล่างนะคะของเขาก็อยู่ที่ 0 กับ 8 หน่วยล่างมี 3 4 5 นะคะ 10 ล่างมี 0 กับ 8 หน่วยล่างมี 3 4 5 ท่านผู้ชมว่าเลขไหนจะมานะคะ แต่เท่าที่เห็นคุณเลิศเขาน่าจะเน้นอยู่ที่ 0 หลัก 10 เนาะก็จะเป็น 03 04 05 8 ก็ 83 84 85 นะคะ ก็ของเขาเข้ามา 3 งวดแล้วนะท่านผู้ชมงวดนี้ตามต่อค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้ถูกหวยกันทั่วหน้าค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะสำหรับท่านที่ไม่ทันไลฟ์สดแอดมินจะพยายามลงแต่ละอาจารย์ไว้ให้นะคะท่านผู้ชมจะได้ง่ายในการจดบันทึกนะคะ แต่ว่าระหว่างไลฟ์สดกับคลิปข้อแตกต่างก็มีอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างในไลฟ์สดก็จะมีหลายๆอาจารย์ที่เข้ามาร่วมเมาส์มอยมาร่วมจอยกันนะคะ ก็ความรู้สึกก็อาจจะต่างกัน แต่ว่าแอดมินก็เป็นห่วงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่แคปหน้าจอไม่เป็นค่อยๆจดก็เลยมานั่งคิดทำให้นิดนึงนะคะ จะได้แบบว่า เห็นตัวเลขได้ง่ายๆ เพราะบางครั้งอาจจะอ่านตัวหนังสือแอดมินไม่ออกนะคะแอดมินก็เลยทำคลิปให้พิเศษนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหา 65 นี้ค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย